มีหน้าตาของเราเนี่ยก๊อปหน้าตาของเราไปหลอกลวงอย่างเงี้ยแฟนเพจบางท่านเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าเป็นเราจริงๆอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ใช่อาจารย์ชัดอาจารย์เคเด้อพี่จ๋าเด้อ ใบสูตรใบธูปก็เหมือนกัน จุดให้ก่อนแต่ไม่ ได้คิดเงินแถมไปในกล่องที่พี่ๆ ซี เอฟ สินค้ากันยกตัวอย่างเช่นพี่ๆ ซี เอฟ ปลากระป๋องสิบกระป๋อง ก็แถมไปในนั้น กับปลากระป๋องข้างนอกขาย นะคะเขาขายของเขาบริษัทขายข้างนอกอยู่ที่สิบกว่าบาทอาจารย์เคขายพี่พี่พี่แปดบาทอันเนี้ยอาจารย์เคยินดีที่จะขายขาดทุนในบางรหัสถ้าเป็นเครื่องบริโภคนะคะเครื่องข้าวของเครื่องใช้บางอย่างที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพราะเราเอามาถัวกันมีคนถามเหมือนกันว่าอ้าวบางอย่างขายขาดทุนขนาดนี้เรามาแล้วเราจะได้กำไรยังไงเอามาถัวกันกันที่ได้กำไรเช่นจิวเวลรี่บ้างเครื่องรางบ้างอาหารการกินประเภทอื่นบ้างอย่างเงี้ยค่ะพี่จ๋านะคะขนมบ้างอะไรเงี้ยนะถัวถัวกันนะพี่จ๋านะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลามีโชคมีลาภก็นำเงินที่ได้จากโชคลาภเนี่ยมาจัดโปรโมชั่นให้แฟนเพจนะคะ จะไม่จะไม่เดินเร็วแต่วันนี้พี่มาช้าแล้วเดินเร็วไม่ไม่ทันเพื่อนๆแล้วก็วิ่งเอา
หลายคนบอกอาจารย์หนู หนูว่าไม่ได้มีทุนเยอะอะไรเงี้ย
จ้ะอ่ะ
อาจารย์เคก็เลยอยากให้บางคนบอกไม่ได้มีทุนเยอะ
บวกกับเป็นเดือนเกิดอาจารย์เคด้วยนะพี่จ๋านะ
นะครับ อ่า เอฟ ยันหนึ่งบาทรวมค่าส่งแล้วนะครับแฟนเพจก็โอนแค่ห้าสิบบาทเอง
จ้ะ อ่ะ
นะ
ยันบาทหนึ่ง ค่าส่งสี่สิบเก้ารวมแล้วเป็นห้าสิบ
เหมาจ่าย ใช่
อ่าขนาดเครื่องล้างอย่างเดียวปกติเก้าสิบเก้าแล้วพี่จ๋านะได้ไหมได้ไหมจ๊ะพี่จ๋า
ยังไงก็คุ้มครับยังไงก็
ทำพิธีที่คำชะโนดนะคะอาจารย์เค พิมพ์ทีนึงเป็นห้าหมื่นเป็นแสนใบแล้วอาจารย์เคก็ไปทำพิธีที่คำชะโนดมาให้นะคะอาจารย์เคเนี่ยเวลาทำพิธีอาจารย์เคหอบของที่อาจารย์เคมีทั้งหมดนะ หอบนะใช้คำว่าหอบนะที่รัก ใช้คำว่าหอบเพราะอาจารย์เคไม่ได้เอาไปทำพิธีแค่ห้าสิบอันร้อยอันพันอันนะหอบไปทั้งหมด
จริงๆอาจารย์ชัดอยากให้ แฟนเพจหกพัน
นะ
กว่าท่านเนี่ยนะครับ
จ้ะ
ได้ไปทุกคนคนละหนึ่งกล่องจริงๆใจจริงอยากให้ทุกท่านได้
จ้ะ จ้ะ
นะ
ก็รหัสยอยักษ์เลขเจ็ดนะคะ
แฟนเพจนะ หกพัน กว่าท่านเนี่ยอยากให้พิมพ์ยอยักษ์เลขเจ็ดทุกคน
แต่ว่าแต่ว่าให้คืนเดียวนะพี่จ๋าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าอาจารย์เคก็จะเปิดเป็นเก้าสิบเก้าบาทเท่าเดิมนะคะ
คือด้วยความที่อยากให้เลขสูตรเลขธูปของงวดหน้ามันไปถึงมือแฟนเพจก่อนใครอ่ะ อยากให้ทุกคนได้ได้กันน่ะ
พี่ วันนี้อาจารย์อาจารย์รู้เปล่าว่าวันนี้หนึ่งในแรงบันดาลใจของหนูที่ทำไมหนูให้ก่อนเลย
นะ ครับ
เพราะหนูให้เลขธูปเลขสูตรก่อนอยู่แล้วแต่วันนี้พอพี่ๆบางท่านมาเปิดบอกสามแปดแต่มันเอ้าไปแล้วอาจารย์
ใช่
แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนได้เลขไปก่อนนะพี่ๆสามารถซื้อได้ก่อน
จะรู้ก่อนอั้นแน่นอน
อ่ะ หวยออกเสร็จแล้วห้าไม่ประมาณสักห้าวัน ห้าหกวันนะพี่ๆก็ได้เลขธูปเลขสูตรอาจารย์เคก่อนแล้ว ก่อนที่อาจารย์เคจะสรุปให้อย่างคืนเนี้ย นะคะอาจารย์แค่ให้ไปแล้วเลขธูปอย่างเงี้ยบางคนอยากได้มากลองดูพี่จ๋าเพื่อเราจะมีโอกาสมีโชคหมู่ร่วมกัน
เอาเถอะครับ หกพันสี่ร้อย กว่าท่านนะตอนนี้พิมพ์ยอยักษ์เลขเจ็ดให้คนละหนึ่งคอมเมนต์คนละหนึ่งคนละหนึ่งข้อความ
จ้ะ จ้ะ
อาจารย์ชัดอยากให้เลขธูปงวดต่อไปเลขสูตรงวดต่อไปไปถึงมือท่านก่อน ก่อน มันจะอั้น
มันชี้เอา
อืม และก็ให้ท่านได้ไปดูเป็นแนวทางก่อน
เลข เลขอาจารย์ชาอาจารย์เคจุดให้ก่อนเสมอนะ
อืม
ขาประจำจะได้ไปก่อนเพราะเขาซื้อของไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องก็ดีอาหารการกินอย่างอื่นก็ดีเครื่องรางจิวเวลรี่ก็ดีแล้วเราก็แถมไปในกล่องค่ะนะคะ นะเราก็แถมไปคนในกล่องคนท้องทานได้ไหมคะชาปกติในจรรยาบรรณของผู้ขายแล้วนะคะอาหารเสริมทุกชนิด คนมีท้องห้ามรับประทานค่ะพี่จ๋านะยาถ้าเกิดจะทานยาตัวไหนที่ไม่ใช่พาราคนท้องนะ
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่ยาพาราหรือไทลีนอลที่จะเป็นตระกูลยาพาราเนี่ย ต้องถามคุณหมอทุกครั้งนะที่รักคนท้องไม่สามารถรับประทานยาตัวอื่นที่คุณหมอไม่ได้สั่งได้ยกเว้นยาพารานะและอาหารเสริมทุกชนิดใช้คำว่าทุกชนิดนะพี่จ๋านะคะ
อ่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอคลอดน้องออกแล้วลองทานของอาจารย์เคดูจะดีจริงๆจ้ะที่รักนะคะ
แปด แปดสามเจ็ดสุดปังครับ
แปดสามเจ็ดค่ะ แล้วก็สามแปดแปดค่ะพี่จ๋าแปดเยอะมากว่างวดนี้นะคะ
อ่ะสำคัญสำคัญที่
เด่น เลขเดินเร็วคือสาม สามและสี่นะจ๊ะเลขเดินเร็วคือสามและสี่เด้อ
สำ สำคัญคือสามแปดกับสามเจ็ดเนี่ยสามเจ็ดอายุเต็ม
จ้ะ
ย่างสามสิบแปด
จ้ะ
แฟนเพจจำได้ไหม
อันนี้เป็นความบังเอิญนะไม่ใช่เป็นบุญจัดสรรนะพี่จ๋านะคะนะมาร์คทองคำก็พิมพ์รหัสทอทหารเลขสามค่ะสบู่ทองคำสามร้อยเก้าสิบบาทไม่ได้ขายค่ะขายแค่เก้าสิบบาทพิมพ์ทอทหารเลขสองนะนะ
มัน
ทอทหารเลขหนึ่งค่ะเซรั่มทองคำค่ะพี่จ๋านะคะพันสองให้ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะนะคะอ่ะ เรามาประเดิมสร้อยกันไหมอาจารย์ นะ ใช่ค่ะถ้าเกิดใครมาดูวันท้ายๆมันชีอ้าวนะคะแต่
บอกเลยว่าวันนี้
อาจารย์จ๋าหนูวันหนูวันมีแฟนเพจท่านหนึ่งนะคะบอกมองไม่เห็นอาจารย์กลางให้เต็มหน้าก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันที่เครื่องราง หรือว่าตัวไหนดีคะ ปลาเส้นไม่ดูดนะคะ
ปะอะไรไม่เห็นนะ
แฟนเพจบอกไม่เห็นเลขที่อาจารย์พิมพ์ไว้ข้างล่างนะจ๊ะ นะ หมายถึงว่าสามศูนย์แปดอะไรอย่างเงี้ยจ้ะอาจารย์อ่าอ่าได้จ้ะที่รักแป๊บหนึ่งเด้อพี่จ๋าเด้อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะคะมีของกินอะไรอีกคะเอาเอามะขามแก้วมาดีกว่าหกสิบห้าบาทไม่ขาย ขายสามสิบห้าบาทลดไปห่อละสามสิบ ทองม้วนทองม้วนก็ได้เนาะได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องได้วันนี้เลยอยากให้แฟนเพจนะคะรอแป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีสร้อยราคาพิเศษมีข้อมือด้วยด้วยนี่นะคะรอแป๊บด้วยนี่
ได้
แบบว่าคนสวยเนี่ย ถ้าพี่พี่จ๋าอยู่กับหนูนะวันนี้เดี๋ยวท้ายท้ายคลิปนะ <laughs> ฟังเสียงดูนะ แฟนเพจบอกว่าค่อนข้างเป็นกังวลแฟนเพจจ๋าปัดปัดข้อความออกนะคะก่อนแคปรูปนะ พี่ๆจะได้เห็นเลขครบนะคะพี่จ๋านะคะ งวดนี้เลขสามตัวมีน้อยมากอย่าลืมไปเที่ยวหลายๆหลายๆอย่าลืมไปเที่ยวหลายๆหลายๆกลับนะคะ ไปกลับไปกลับเอานะคะ เลขซ้ำแปดกับสาม นะคะเลขซ้ำแปดกับสาม มีแปดมีสามมีเจ็ดเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปเที่ยวนะจ๊ะขอบอกเลยจ้านะคะแคปไว้ได้เลยค่ะหนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture นะคะ โอเคปะค่ะได้แล้วปะค่ะนี่
เรียบร้อยครับ
บางคนคนโบราณโบราณเขาเรียกว่าจับเงินจับทองจับโชคจับลาภเป็นเครื่องรางที่หนุนดวงการเงินโดยเฉพาะสุดยอดเครื่องรางมหานิยมหนุนดวงการเงินค่ะนะคะหนุนหนุนดวงการเงินที่ได้จากการประกอบอาชีพ นะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือการค้าการขายค่ะรหัสสอเสือเลขเจ็ด สอเสือเลขเจ็ดค่ะอ๋อแฟนเพจเขาอยากได้เลขเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าคะอาจารย์ เลขเปอร์เซ็นต์นะคะอาจารย์ขึ้นเต็มหน้าจอให้ก็ได้ค่ะ นะคะอ้าวมานะต่อนะคะต่อนะเอาสร้อยไหมเอาทองไหมเอาสร้อยทองไหม นะคะสอเสือเลขเจ็ดวันนี้อาจารย์แค่ให้ร้อยเก้าสิบเก้านะคะพี่จ๋านะคะให้ร้อยเก้าสิบเก้าค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะมาข้อมือกันบ้าง ข้อมือกันบ้าง วันนี้ขอนำเสนอ โอ้โหอันนี้งานสวยด้วย วันนี้งานสวยด้วยนะคะขอนำเสนอ ข้อมือ เหมือนเสมือนงานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่จ๋านะคะ
เลขเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วนะครับ
จ้ะ เลขเปอร์เซ็นต์ขึ้นให้แล้วนะคะเลขร้อยก็คือเก้าสามที่ตัดอยู่ในห้าหางนั่นแหละค่ะเลขร้อยคือเก้าสามระวังกระดกเป็นหกสามนะอย่าลืมซื้อหกสามด้วยนะนี่เด้อพี่จ๋าเด้อแล้วก็มี แปดศูนย์เลข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเก้าหนึ่งนะคะหนึ่งสี่เก้าห้า ระวังกระดกเป็นหกห้านะแล้วก็หนึ่งแปด
สามเจ็ด
ศูนย์สี่สามสี่ อ่ะแล้วก็สามเจ็ดคือเลข แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะแล้วก็เลขห้าศูนย์ ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือศูนย์ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ หกนะฮะ นะอันนี้เลี้ยงจากสิบสองหางให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่จ๋านะคะ ปลาเส้นบะดูด
ปลาเส้นเต็มแล้วครับ
ปลาเส้นเต็มไปแล้วจ้ะพี่ตุ๊กตุ๊กกราบขออภัยด้วยเด้อพี่จ๋าเด้อนี่นะคะมาจ้ะ ต่อไปแล้วนี่ มาดูงานนี้ ลายทาโร่